แก่แล้วอะครับเบื่ออาหารก็กินน้อยลงซื้อ Pawdy มาให้น้องลองตกใจอะน้องไม่เคยกินเยอะขนาดนี้มาก่อนรีวิวค่อนข้างดีเลยชื่อน็อตนะครับส่วนเจ้าตัวเนี้ยชื่อน้องน้ำหวานครับเป็นพันธุ์ชิวาว่าอายุสิบปีครับได้มาจากพี่สาวอีกทีเพราะว่าพี่สาวไปทำงานที่ต่างจังหวัดก็เลยไม่สะดวกเลี้ยงนะครับตอนนี้ก็เป็นเหมือนส่วนหนึ่งในครอบครัวแล้วครับซึ่งทางบ้านไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ก็คือ happy มากครับที่ได้น้องมาเลี้ยงนี่ฮะคือน้องเนี่ยไม่ดื้อเลยขี้อ้อนเลี้ยงน้องมาแรกๆเนี่ยยังไม่เจอปัญหาอะไรเพิ่งจะมาเจอปัญหาตอนปีที่แล้วนะครับน้องเนี่ยเหมือนสภาวะแบบเบื่ออาหารเราให้อาหารเงี้ยน้องจะกินน้อยลงให้ขนมน้องก็ไม่กินแล้วก็ไม่ค่อยเล่นกับเราด้วยครับที่น่าเป็นห่วงคือขนน้องอ่ะจะร่วงครับซึ่งน้องอ่ะแก่แล้วครับกังวลมากเลยพาน้องไปหาหมอคราวนี้หมอก็บอกว่าน้องอ่ะมีสภาวะเบื่ออาหารตามอายุก็เลยแนะนำผมว่าเออลองเปลี่ยนอาหารดูผมเลยออกไปซื้ออาหารหมานะครับหลายๆรูปแบบหลายชนิดมากครับน้องก็ยังกินได้น้อยเหมือนเดิมครับคือผมหมดเงินไปเยอะมากจริงๆก็เลยไปปรึกษาพี่ที่ทำงานนะครับเขาก็มีหมาแก่เหมือนกันก็เลยแนะนำอาหารยี่ห้อหนึ่งมาก็เลยไปหาดูรีวิวรีวิวค่อนข้างดีเลยและยิ่งไม่มีส่วนผสมของ by-product เขาใช้ส่วนผสมของเนื้อล้วนๆผมเลยตัดสินใจซื้อ Pawdy มาให้น้องลองครั้งแรกที่ให้น้องกินนะน้องกินหมดถ้วยเลยซึ่งตอนนั้นเรารู้สึกตกใจอ่ะน้องไม่เคยกินเยอะขนาดนี้มาก่อนหลังจากที่ให้น้องกินมาสักระยะเนี่ยครับน้องอ่ะอารมณ์ดีขึ้นที่สำคัญคือขนของน้องอ่ะแลดูสวยงามมากขึ้นครับคือมันไม่หลุดร่วงเหมือนเมื่อก่อนเออน้องเนี่ยก็เก็บง่ายเราไม่ต้องหาซื้ออะไรอย่างอื่นแล้วอ่ะคือผมอ่ะชอบมากที่สำคัญคือราคาครับราคาเนี่ยเป็นมิตรกับกระเป๋าตังค์เรามากผมจะให้น้องกินยาวๆเลยครับสำหรับใครที่ดูคลิปผมอยู่นะครับและเจอปัญหาเดียวกับผมนะผมแนะนำเลยนะครับ Pawdy เพราะน้องน้ำหวานอ่ะกินแล้วเนี่ยดีขึ้นจริงๆครับลองไปหาซื้อดูกันนะ
อาหารพอดีสารอาหารพอดี อาหารพอดี พอดีพอดี